นะครับกลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ครูก็ถือโอกาสตอนช่วงเย็นๆนะครับช่วงพักระหว่างสี่โมงถึงห้าโมงเย็นเนี่ยเพื่อจะรอสอนนักศึกษารอบค่ำนะฮะแล้วก็เทอมนี้ทั้งเทอมเนี่ยตอนเย็นคือครูยังไม่ได้วิ่งออกกำลังกายเลยสักวันหนึ่งนะครับมีภาระมีงานอยู่หลากหลาย ก็ถือโอกาสตรงหนึ่งชั่วโมงตรงเนี้ย มาทำประโยชน์ ให้กับ ให้กับตัวเองก็แล้วกันแล้วก็ สร้างประโยชน์ให้ให้ความรู้กับท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็ ถามคำถามครูมานะครับซึ่งบางอย่างเนี่ยคือครูไม่ได้อะไรนะพิมพ์ตอบเข้าไปเพราะว่าถ้าพิมพ์ตอบเนี่ยมันยืดยาวแล้วมันอธิบายยาก คือมีหนึ่งคำถามที่เขาถามครูนะครับว่าครูครับ บล็อกเขี้ยวหรือบล็อกสี่ขาเนี่ย มันใช้ กับรถมอเตอร์ไซค์ทุกยี่ห้อทุกรุ่นเบอร์เดียวกันหมดเลยไหม อันนี้คือครูเข้าใจนะท่านที่ถามอาจจะไม่ใช่ช่างหรือผู้ที่อยู่ในวงการรถตรงนี้โดยตรง เพราะนั้นเขาถามตรงนี้มาเนี่ยคือครูอ่านแล้วครูอ่านเดี๋ยวครูตอบให้อาศัยตอนช่วงช่วงเย็นนั่นแหละมาตอบ ไอ้ลูกบล็อกตัวเนี้ย อันนี้แล้วแต่เราจะเรียกนะครับบางคนก็เรียกบล็อกสี่ขาบางคนก็เรียกบล็อกสี่เขี้ยว มันเป็นเครื่องมือที่สำหรับใช้ถอดรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda เท่าที่ครูทำรถมานะครับคาวา ซูซูกิยามาฮ่าครูไม่ได้เจอพวกน็อตที่ยึดชุดคลัตช์ หรือน็อตที่ยึดปลายเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยที่ต้องใช้ไอ้ลูกบล็อกอย่างนี้เขาจะใช้เป็นลูกบล็อกที่เป็นหกเหลี่ยมตามปกติ แต่สำหรับรถ Honda ที่เป็นระบบเกียร์ จะใช้ลูกบล็อกอย่างนี้ ทีนี้พออธิบายอย่างเนี้ยจะมีบางคนบอกว่าเอ้า รถอะไรนะอายูก้าอะไรอย่างเงี้ยไลฟานอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งรถ จีนยี่ห้อรถจีนก็มีหลายยี่ห้อที่เขามาทำเป็นเหมือนรถสามล้อ ซึ่งรถเหล่าเนี้ย ครูอาจจะใช้ศัพท์ตรงนี้ไม่ถูกนะก็ต้องขออภัยด้วยเขาซื้ออะไรนะเขาซื้อลิขสิทธิ์หรือเขาซื้อสิทธิบัตรไปเนี่ย แล้วเขาก็เอาไปผลิตเองหรือแม้กระทั่งรถที่เราดูในคลิปจากอินเดีย ที่อินเดียเขาผลิตไอ้เครื่องยนต์คล้ายๆเครื่องยนต์ ซี ห้าสิบ ซี เจ็ดสิบ เนี่ย อันนี้คือครูไม่ยืนยันนะว่าซื้อลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรแล้วไปผลิตเอง เขาก็จะใช้น็อตยึดชุดคลัตช์เนี่ยที่เป็นบล็อกสี่ขาหรือบล็อกเขี้ยวอย่างนี้ เพราะฉะนั้นลูกบล็อกแบบเนี้ยหลักๆเลยเนี่ยถ้าเราพูดถึงมอเตอร์ไซค์จากค่ายญี่ปุ่น เอาสี่ยี่ห้อหลักๆ Honda Yamaha Kawa Suzuki เนี่ย ครูจะเห็นแต่เพียงว่ามีค่าย Honda ที่ใช้บล็อกสี่ขาสี่เขี้ยว ในการถอดน็อตยึดปลายเพลาข้อเหวี่ยงข้างขวาฝั่งคลัตช์ กับน็อตยึดชุดคลัตช์ แล้วถ้าจะเจอก็ในบริษัทผู้ผลิตรถที่ขอซื้อลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรไป แล้ว มันใช้เบอร์เดียวถอดได้ทุกรุ่นเลยไหม อันนี้คือครูเคยน่าจะเคยทำคลิปหรือเคยบอกไปว่า สมัยก่อนไอ้พวกเครื่องมืออย่างเนี้ย มันจะมีใช้อยู่ในศูนย์บริการ เพราะเท่าที่ครูทราบข้อมูลเนี่ยคุณจะเป็นศูนย์บริการเนี่ย คุณก็ต้องมีเครื่องมือพิเศษหรือเครื่องมืออย่างเนี้ยอย่างน้อยก็หนึ่งชิ้นหรือหนึ่งชุดเพื่อเอาไว้ใช้ถอดรถลูกค้าที่เขามาขอรับบริการ เพราะนั้นเมื่อมันมีอยู่ในศูนย์บริการสมมติครูเป็นช่างครูก็ไม่มีไอ้อย่างนี้เพราะมันไม่มีขายฟังให้ดีนะสมัยก่อน พอมันไม่มีขายทีนี้เวลาครูจะถอดครูทำยังไงครับก็เอาสกัดเอาไขควงเอาค้อนไปทำไมครับไปตอก พอไปตอกมันเกิดอะไรขึ้นครับเพลาคด ปลายเพลาคดได้นะครับ ไอ้น็อตที่คุณไปตอกเสียไหมครับเสีย แล้วถ้าเกิดตอกไม่ดีเนี่ย ไปโดนนิ้วโดนมือตัวเองเกิดอุบัติเหตุได้ไหมครับได้ แล้วถ้าเกิดตอกพลาดไปโดนชิ้นงานตัวอื่นชำรุดเสียหายได้ไหมครับครูก็ตอบเลยได้ พอพอเจอปัญหาปุ๊บทีนี้ทำไงอ่ะก็มันไม่มีขาย คนไทยเราเก่งอยู่แล้วครับ ก็ไปซื้ออะไรนะไอ้บล็อกถอดหัวเทียนเอ่ยไปเอาแกนโช้คเก่าๆเอ่ยเอามาทำไมครับ มา เลื่อยมาตัด มาทำไมครับตะไบมาเจาะมาเจียเพื่อให้มีเพื่อสร้างอ่ะเป็นงานสร้างเป็นงาน ดี ไอ วาย เพื่อจะได้ลูกบล็อกอย่างเงี้ยเอาไว้ใช้ถอด นะบางคนทำเสร็จไม่มีตูดที่จะเอาอะไรนะไอ้กอกแกกหรือเครื่องมืออะไรไปถอดได้ก็ เอาทำเป็นน็อตเชื่อมเอาประแจใส่แล้วตอกบางคนก็ทำเป็นด้าม ก็แล้วแต่เขาเพราะว่ายังไงตอนเนี้ยมันก็เป็นเครื่องมือเป็นลูกบล็อกที่มีสี่เขี้ยว แล้ว Honda ทุกรุ่น ที่เป็นรถเกียร์ ใช้เบอร์เดียวไหมครับ จะตอบให้ในคลิปนี้เพราะก็ถามครูมาบ่อยเหมือนกันนะฮะแล้วครูเนี่ยไม่เคยมานั่งจำนะครับว่า ไอ้ Honda คันเนี้ยไอ้ชุดชุดคลัตช์จะใช้ลูกบล็อกเบอร์อะไรเพราะว่า ครูในปัจจุบันเนี่ยคือครูซื้อมามันมาเป็นเซตอย่างนี้ เมื่อสมัยก่อน โรงเรียนน่ะปีหนึ่งเนี่ยเขาจะมีเงินให้ครูเนี่ยไปอะไรนะเขียนรายการจัดซื้อว่าอยากจะได้วัสดุฝึกอะไร ครูก็จะไปซื้อมาทีละหนึ่งลูก ลูกละหนึ่งเบอร์อ่ะอย่างนี้ดีกว่าลูกละหนึ่งเบอร์ ครูก็ซื้อเบอร์อะไรครับเดี๋ยวครูขออนุญาตอ่านให้ฟัง เบอร์สิบแปดลูกหนึ่ง เบอร์ยี่สิบลูกหนึ่งแล้วก็เบอร์ยี่สิบสองลูกหนึ่งก็ได้สามลูก พอซื้อมาสามลูกก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย สามลูกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสอง นี่นะเขาจะมีเขาจะมีตัวเลขเขียนอยู่ท่านผู้ชมอาจจะเห็นไม่ชัดมีตัวเลขเขียนอยู่ เสร็จแล้วเวลาใช้เสร็จก็ทำไมครับ ลูกศิษย์คนนี้ก็ไปวางไว้มุมนู้นไอ้คนนู้นไปวางไว้มุมนี้อีกคนก็ไปซุกไว้ในตรงนี้ ที่จีนเราเจ๋งนะครับ จากเครื่องมือที่เคยมีราคาตัวลูกละเป็นร้อย ในปัจจุบันพี่จีนทำให้ พี่จีนพี่ไต้หวันพี่อะไรครูก็ไม่รู้นะเนี่ยเขาทำมาเป็นเซตอย่างเงี้ย สามลูก แล้วขายมาในกล่องอย่างเงี้ย อ่ากล่องก็ดีด้วย แต่ละช่องก็จะมีเบอร์บอกอยู่นี่นะฮะเบอร์สิบแปด ยี่สิบ แล้วก็ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นในปัจจุบันพอเวลาครูจะผ่าเครื่องรถ Honda ครูก็ไม่ต้องไปบอกลูกศิษย์บอกใครเลยว่าไปหยิบลูกบล็อกเขี้ยวบล็อกสี่ขาเบอร์นั้นเบอร์นู้นเบอร์นี้ให้ครูครับ เพราะครูบอกว่าทำไมครับ ไปหยิบกล่องลูกบล็อก สี่ขาสี่เขี้ยวให้ครูหน่อย มันก็จะมาเป็นกล่องอย่างนี้ พอมาเป็นกล่องอย่างนี้ <coughs> เปิดกล่อง มันก็จะเจอลูกบล็อกอยู่สามตัวสามขนาด คุณก็ดูว่าจะใช้เบอร์อะไรแล้วก็ทำไมครับก็หยิบ เอาลูกบล็อกไปสวม จะใช้บล็อกลมบล็อกไฟฟ้า จะใส่กับด้ามขันจะเอาค้อนไปตีด้ามขันคือคุณก็ถอดของคุณไป สิบแปดเบอร์สิบแปดเบอร์ยี่สิบเบอร์ยี่สิบสอง ไม่ต้องถามครูหรอกนะครับครูครับเวฟร้อยสิบไอใช้เบอร์อะไรบ้างโนวาใช้เบอร์อะไร แอล เอส ใช้เบอร์อะไรคือครูไม่ได้ไปนั่งจำอย่างนั้นครับเพราะตอนนี้มันมีกล่องนี้ครูก็หยิบไปทั้งกล่องแล้วเดี๋ยวครูก็ไปนั่งเลือกเอา พออธิบายอย่างนี้เสร็จเริ่มเคลิ้มละอ๋อ ถ้าเราขับรถ Honda ชอบ service รถ Honda ให้ซื้อไว้กล่องหนึ่งสามลูก ถามครูครับแพงไหมครับครู กล่องละสองร้อยกว่าบาทครับ สองร้อยกว่าบาทแล้วอย่างที่ครูเคยบอกไปว่าตามแอปเขาจะมีอะไรครับวันที่แปดเดือนแปด แต่ตอนนี้มันวันที่เท่าไหร่แล้วสิบสี่แล้ว คุณก็ไปรอเดือนหน้าเดือนหน้าก็อะไรครับวันที่เก้าเดือนเก้าจากสมมติครูสมมตินะกล่องเนี้ยเขาขายสามร้อย พอถึงวันที่เก้าเดือนเก้าช่วงโปรโมชั่นอาจจะเหลือเท่าไหร่ครับเก้าสิบเก้าบาท รีบคว้าโอกาสนี้ไว้ นะฮะ ดีกว่าการเอาเอาอะไรนะเอาไขควงปากพังเอาสกัดเอาค้อนไปตอก พอรู้แล้วเขาขายเป็นกล่องมาเป็นเซตอย่างนี้หรือคุณอยากจะซื้อที่เขาขายเป็นลูกก็ยังมีอยู่ <coughs> ราคาสองร้อยกว่าบาท ถามครูอีก ทนไหมครับ <laughs> คือคือคุณต้องเข้าใจนะครับมันของมันราคาเท่านี้ครับ แล้วอันเนี้ยคือครูเนี่ยสั่งมาให้ลูกศิษย์เนี่ย เขาใช้เรียนเวลาถอดประกอบชุดคลัตช์หนึ่งเครื่องก็ไปเลยหนึ่งกล่องเพราะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยหยิบกันไปหยิบกันมาก็บอกตอนนี้ Honda Dream วางไว้ให้หนึ่งกล่อง Honda Beat หนึ่งกล่อง Honda C เก้าสิบ หนึ่งกล่อง Honda Wave หนึ่งกล่องเลยวางไว้ให้เลย แล้วเวลานักเรียนมาผ่าเครื่องหรือครูผ่าเครื่องให้รถชาวบ้านเนี่ย เมื่อก่อนคือครูใช้ลูกบล็อกของลูกศิษย์ ของเขาจะเหล็กหนา เขารับประกันคุณภาพแต่ราคามันก็สูง นะถ้าระดับอะไรนะระดับช่างมืออาชีพก็ใช้อย่างนั้นแต่นี่มันเป็นแค่ของประกอบการเรียนการสอน แล้วก็ใช้ซ่อมงานทั่วๆไปก็ สามลูกกล่องนี้อ่ะสมมติครูให้อย่างแพงสามร้อยเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเอาไปถอดคลัตช์ Honda หนึ่งคันแล้วมันพังหรือมันหักนะครับ อันนี้ก็ใช้มาประมาณสัก สองปีได้ละ นะก็ดีนะนะเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเวลาเปิดไปเปิดมาบ่อยๆเนี่ยไอ้ฝาเนี่ย มันมันจะทนหรือไม่ทนก็อีกเรื่องหนึ่ง นั้นไม่แพงนะครับไม่แพงฮะในแอป ไม่ถึงสามร้อย เบอร์ที่ใช้อ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับมีเบอร์สิบแปด มีเบอร์ยี่สิบ แล้วก็มีเบอร์ยี่สิบสอง <laughs> เดี๋ยวครูทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีเบอร์สิบแปด เบอร์ยี่สิบแล้วก็เบอร์ยี่สิบสองในราคากล่องนี้เอาครูสมมุตินะ สามร้อยบาท เฉลี่ยแล้วลูกละหนึ่งร้อยแถมอยู่ในกล่องเรียบร้อย ส่วนในแอปในปัจจุบันสมมุติเหลือเท่าไหร่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ยิ่งถูกคุณก็ซื้อไว้เถอะ นะสรุปอันเนี้ยมันใช้ถอดเฉพาะของรถ Honda หรือกับรถหรือบริษัทที่เขาซื้อลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรเครื่องยนต์ Honda ไปผลิตเอง ส่วนยี่ห้ออื่น Yamaha Kawa Suzuki อันนี้ครูนะเพราะครูก็ไม่ได้ซ่อมรถทุกยี่ห้อทุกรุ่น อันนี้คือครูไม่เคยเจอนะเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกบล็อกหกเหลี่ยมทั่วๆไป ก็หวังว่าท่านที่คอมเมนต์มาถามครูเนี่ย ก็จะได้ตัดสินใจไปซื้อได้ถูกแล้วหลังจากซื้อแล้วก็จะได้เอาเครื่องมือตัวเนี้ยไปใช้ถอด service รถตัวเองด้วยความเพลิดเพลิน นะขอให้สนุกสนานกับการซ่อมบำรุงดูแลรักษารถจักรยานยนต์ด้วยตัวเอง ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบ สวัสดีครับ